พี่หลิว เป็นไร
เขาทิ้งพี่ไปแล้วอะคือแบบว่าทุกอย่างที่เขาทำให้พี่อะเขาโกหกหมดแล้วอะ
เจ๊หนูเศร้าอ่ะหนูฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ เจ๊ไม่เป็นไรนะวันนี้ออนจะมาบอก 5 วิธี move on จากแฟนเก่าค่ะทุกคนเราจะไม่ต้องเสียใจอย่างนี้อีกเจ๊อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราไว้ด้วยนะคะทุกคน
เขาทิ้งพี่ไปแล้วออน
วิธีที่หนึ่งค่ะทุกคนห้ามส่องเลิกส่อง unfollow ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขา ไม่เป็นไรนะเจ๊นะ ทำอะไรอ่ะ พี่หลิวทำอะไรเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมห้ามส่องอ่ะ
อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะออน
เอ๊ะไม่ต้องส่องแล้วถ้าส่องแล้วก็คิดถึงเขาก็เสียใจอีกเนี่ย
เจ๊อยากรู้ว่าเขามีแฟนใหม่หรือยังอะ
แล้วถ้าเขามีคนใหม่เราจะเสียใจยิ่งกว่าเดิมอีกนะ
จริง
ถ้าเจ๊ทำใจไม่ได้นะเดี๋ยวออนบล็อกแล้วก็ unfriend ให้หมดเลย บล็อกเลย ไม่ต้องบล็อกละมั้ง เขาบล็อกเจ้ไปแล้ว เดี๋ยวหนูแก้แค้นให้หนูบล็อกกลับให้เลย มันบล็อกกลับไม่ได้นี่หว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิธีนี้ทำให้เราตัดใจจากเขาได้ง่ายที่สุดยิ่งเราเห็นเขามีความสุขเรายิ่งเสียใจสุขอะไร
เขามีความสุขพี่ก็มีความสุข
เจ๊ร้องไห้ทำไมล่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเราเห็นเขาเศร้าเสียใจเรายิ่งกลับไปหาเขาง่ายขึ้นเราจะจำไม่ได้เลยนะว่าเขาทำชั่วอะไรกับพี่บ้างอะใช่ไหม ลบรูปทุกอย่างลบวิดีโอลบข้อความทุกอย่าง
มันเยอะมากเลยนะ
ไล่ลบเลยลบได้แต่จะไปลบไม่ได้ช่วยให้ลืมมันไม่มีทางลืมใคร
ลองไม่ได้ดิ
ไม่จะบอกว่าคือถึงจะลบออกไปอะมันอาจจะไม่ได้ลืมทันทีแต่มันทำให้เราไม่เห็นและจะทำให้เราค่อยๆอาการดีขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนเลิกส่องนะคะเลิกยุ่งกับเขาเด็ดขาด พี่หลิววิธีที่สองที่จะบอกพี่หลิวก็คือให้ทิ้งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาไปเพราะว่าเวลาเห็นของเขาใช่ไหมทำให้นึกถึงเขาใช่ป่ะเจ๊มันตามตาตามใจเราไหม
ตาม
เก็บทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาไม่ว่าจะเป็นรูปภาพของคู่กันหรือว่าของที่เขาซื้อให้ทิ้งไปให้หมด
ทิ้งก็ได้ทิ้งก็ได้ไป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 
ทิ้งเลย ทิ้งเสื้อผ้าเหรอ
พี่จะเก็บของ ที่มันซื้อให้พี่ทั้งหมดทิ้ง
อุ้ยกระเป๋าแพง
อันเนี้ยมันก็ซื้อให้พี่ต้องทิ้ง
อุ้ย
ออนยืนขึ้นดิ
อะไร
ขอเกาะหน่อย
เดี๋ยวทำอะไร
รองเท้าเนี้ยมันก็ซื้อให้พี่พี่ก็ต้องทิ้ง
เราทิ้งข้างเดียวเหรอ
หารครึ่งหารครึ่งกันไง
โอ๊ยพี่เลวเป็นไรเนี่ย จะโทรหาใคร
พี่จะโทรหาเจ้าของหอเฮียหนูขายหอทิ้งเลยนะ
ขายหอ
พี่อยู่ห้องนี้กับมันอะพี่เห็นพี่ก็คิดถึงมัน
โอ้ยเฮียขายเลยนะแล้วจะไปอยู่ไหน ฮะแล้วจะไปอยู่ไหน
ออน เราเลิกคบกันเถอะเลิกคบกันเถอะ
เลิกคบ เลิกคบทำไม
เวลาทะเลาะกับมันอะทุกครั้งอะพี่ก็ต้องปรึกษาออนตลอดพี่เห็นหน้าออนแล้วพี่ก็นึกถึงมัน
โอ้
ไปแล้ว
เออเลิกคบก็เลิกคบ
แล้วมันมีอีกวิธีไหมอะออนแค่นี้ไม่พอหรอก
วิธีที่สามคุณผู้ชมทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ค่ะจะได้ไม่ต้องไปนึกถึงเขาไงเจ้
ยุ่งเข้าไว้เหรอ พี่คะ มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ หนูต้องรีบทำตัวยุ่งๆเข้าไว้อะพี่
ไม่ต้องค่ะ
ไม่มีอะไรให้หนูช่วยเลยเหรอพี่
ขอโทษนะคะพี่คือเพื่อนหนูเขาอกหักอะค่ะ
ใช่เหรอคะ ขอบคุณค่ะพี่อ๋อ ขอบคุณนะคะพี่ โอ้ ชั้นไหนอะ
ฉันเดี๋ยวกดเองนะ
ไม่เลย ให้หนูกดอะพี่จะไปชั้นไหน
ชั้นสี่แล้วกันครับ
ใช่ พี่จะไปชั้นไหนอีกไหม
ชั้นห้าเลยก็ได้
ชั้นห้า เย้ มันหมดแล้วฉันอยากกดอีกอะอยากกดอีก
ขอโทษค่ะ
พี่คะมาเลยค่ะมาเลยค่ะบอกค่ะ
พี่ ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ให้พี่ปรมาเขาทำ
ไม่ได้พี่ต้องหาอะไรทำ
ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ ให้หนูขับไปส่งไหมคะ โอ๊ยพี่เล็ว ไม่ใช่หาเรื่องใส่ตัวนะหมายถึงออกไปเที่ยวบ้างหรือออกกำลังกายเพราะว่าเราออกกำลังกายหรือโยคะมันจะทำให้เราจดจ่อกับร่างกายตัวเองเราจะได้เปลี่ยนโฟกัสทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราไม่ต้องนึกถึงเขาทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ใครทำงานนะคะตอนนี้เก็บ OT เลยเข้างาน8 โมงเลิกงาน4 ทุ่ม ถึงจะไม่มีผัวแต่ก็รวยใช่ค่ะ เอาตามนี้ค่ะทุกคน วิธีที่4ค่ะทุกคนก็คือเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ให้ดีขึ้นให้สวยขึ้นนั่นเองค่ะ โอ้โห sis สวยขึ้นนะคะเนี่ยไม่เห็นแต่หน้าเต้นแบบนี้มันตั้งนานแล้วนะคะ
ใช่แล้วก็ sis บอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น
อ้าวแล้วเมื่อวานโทรไปทำไมไม่รับสาย
เมื่อวานเหรอ
เมื่อวาน
เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อเที่ยงค่ะเรียกก็ไม่หันมานะคะ
อ๋อ ก็เรียกชื่อเก่าไง นี่เปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อเราด้วยเหรอคะ
เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ
โอ้ sis เป็นหนักเหมือนกันนะคะรอบนี้
พรุ่งนี้ฝากทำงานด้วยนะ
ไปไหนอะ
พรุ่งนี้จะไปเกาหลี
ไปเกาหลี ไปเที่ยวเหรอ
เปล่า ไปยกหน้าใหม่ทั้งหมดเลย พี่จะไปเอาออกทั้งหมดทั้งจมูกทั้งปากทั้งตาเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดเลย
จริงเหรอ อยากทำอะไรที่รู้สึกว่าทำแล้วมันดีขึ้นมันสวยขึ้นทำได้เลย ให้คนนั้นน่ะที่ทิ้งเราไปอะเสียดาย วิธีที่ 5 นะคะ ถ้ารู้สึกว่าทำทั้ง 4 วิธีของเราแล้วมันยังแบบไม่ได้ผลน่ะ คือมันก็ยังเสียใจมากๆอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้ให้เวลาอย่างเต็มที่กับความเสียใจนี้ ปล่อยให้น้ำตามันไหล ปล่อยให้แบบความคิดถึงต่างๆเข้ามาได้ เจ้เลิกคืบได้แล้ว ถ้าอยากร้องก็ร้องออกมาเลยพี่หลิว
จะดีเหรอ
ดีดีถ้าเก็บอย่างเนี้ยมันก็ยิ่งเสียใจแล้วก็ยิ่งลืมยาก
ให้ปล่อยออกมาเลยเหรอ
ปล่อยออกมาเลย
ชัวร์นะ
ไม่ต้องเกรงใจเลยระบายออกมาเลย
ได้
เจ้
โอ๊ยคิดดูดิทำไมมันทำอย่างนี้กับพี่อะพี่ไม่เข้าใจมันเลยอะดูดิพี่ร้องไห้ทั้งคืนอะมันก็ไม่สนใจใจพี่อะทำไมอะ
ช่วยด้วย เพราะฉะนั้นเสียใจเลย แต่ว่ากำหนดวันเอาไว้ว่าเราจะร้องไห้เราจะเสียใจแค่วันไหนถึงวันไหนแล้วพอเราตัดจบให้ได้
ขอ365 วันเลยได้ไหมคะ
1 ปีเหรอเจ๊
แล้วนี่ก็คือ 5 วิธีในการ move on จากการอกหัก อันนี้ก็เป็นวิธีคร่าวๆ แล้วก็เป็นวิดีโอที่แบบอยากให้ทุกคนคลายเครียด
คือเราก็เข้าใจแหละว่าเหตุการณ์อย่างเนี้ยมันไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วมันก็ยากที่จะผ่านไปได้ สิ่งที่มันต้องใช้จริงๆอะทุกคนมันคือเวลา เพราะฉะนั้นก็
ก็ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะที่กำลังอกหักอยู่ตอนนี้ก็
ได้ผลยังไงลืมมาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ
กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ ก็สามารถติดตาม Sis ได้ทุกวันอังคารนะคะที่ YouTube workpoint today และ Facebook Fanpage workpoint today Play ค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้ววันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน Move on ให้แล้วนะทุกคน กลับมาเจอกันครั้งหน้าค่ะ
สู้ๆค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้าเมื่อกี้ยังดีอยู่เลย